หนิงปณิตาแจงสถานะอั้มและพก หลังอันฟอลโล่ลั่นอยู่แบบนี้ก็ดี มรดกก็ให้มายูและน้องณิริน เผยสถานะล่าสุดอั้มและไฮโซพกทำแฟนคลับกองเชียร์ใจไม่ดี เมื่อเห็นนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา อันฟอลโล่อินสตาแกรมส่วนตัวไฮโซพกพรประภา หวานใจคนสนิทจนเกิดข้อสงสัยขึ้น ล่าสุดผู้จัดละครและนักแสดงสาว หนิงปณิตาได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีชาวเน็ตแอบสังเกตว่าสาวอั้มไม่ได้ follow IG ไฮโซพกแล้ว ในฐานะเพื่อนรัก หนิงได้เผยว่าส่วนตัวไม่ทราบว่า unfollow หรือไม่ แต่จากที่ได้พูดคุยกับอั้มพัชราภา ล่าสุดเพิ่งคุยกันเรื่องทำบุญตามปกติ คิดว่าทุกคนห่วงแม่หมดไม่ว่าจะเรื่องอะไร แม่ก็คือแม่ เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนดีคิดดีกับทุกคน ดีใจแทนเพื่อนที่ทุกคนเป็นห่วง แต่หนิงคุยล่าสุดเพื่อนก็ยังมีความสุขอยู่ ฐานะเราเป็นเพื่อน มองว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะ มรดกก็เก็บไว้ให้มาอยู่กับน้องนิริน เพราะแม่มีเยอะ เพื่อนสนิทเผยติดตลก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด